ครับไปนะครับ ที่ค้างไว้อีกหนึ่งขั้นตอนเนาะ ยังไม่นั่นนะครับก็อาจจะทบทวนในการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับ เมื่อวานที่เราทำการเซฟเนาะบันทึกนะครับ ตอนนี้เรามาเปิดงานนะครับให้มาที่คำว่า Open นะครับไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วก็ Open Project นะครับ เพื่อเปิดงานเก่าขึ้นมานะครับไฟล์ Open Project นะครับ แล้วไปเลือกไฟล์นะครับ ที่ ชื่อที่เราตั้งเมื่อวานนะครับผมตั้งเป็นอาเซียน2นะครับแล้วก็ float.flb นะครับ flb นะครับ ไปที่ไฟล์ อยู่ในโฟลเดอร์ ebook หรือเปล่านะครับของแต่ละท่านนะครับ import Project นะครับ นะครับ Open Project ขึ้นมานะครับ ตอนนี้มี ผมเห็นบางเครื่องนะครับบอกว่าใช้ไฟล์ YouTube แล้วไม่ออกนะครับเนื่องจากเราไม่มีการต่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะมันไม่ได้เก็บไว้ให้นะครับที่มีเมื่อวานถามผมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้วันนี้ผมให้คำตอบได้ละ ก็คือผมให้ตัวเลือกครับ ผมให้ตัวเลือกอยู่2ตัวในการใช้ไฟล์วิดีโอนะครับก็คือ เลือกที่เป็น Movie ใช่ไหมครับ Add Movie ตัวนี้ก็คือสำหรับเครื่องที่ไม่มีการต่ออินเทอร์เน็ต ให้ใช้ตัวนี้นะครับ Add Movie นะครับแต่เครื่องที่มีการต่ออินเทอร์เน็ตผมแนะนำให้เป็น YouTube นะครับมันมีข้อดีข้อเสียกันยังไงนะครับข้อดีของ Add Movie ก็คือไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้ แต่ข้อเสียของมันคือเราต้องเก็บไฟล์ไว้ที่เครื่องเรา มันก็มีปัญหาก็คือข้อมูลเยอะเกินไปมันอาจจะหนักเปลืองข้อมูลของเราแฟลชไดรฟ์อาจจะเต็มได้ง่ายขึ้น นะครับแต่ถ้าเป็นแบบ YouTube นะครับมันดีข้อดีก็คือเราไปทำเป็นเว็บ .html นะครับ เราแค่ดึงไฟล์ YouTube ของเขามาเราไม่ต้องเก็บไฟล์วิดีโอไว้ที่เครื่องของเราเลยมันจะไม่หนักเครื่อง ข้อเสียของมันก็คือต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอด เชื่อมอินเทอร์เน็ตตลอด ก็เลือกเขาว่าเราอยากใช้ตัวไหนแต่วิธีการเล่น การตั้งค่าเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราตอน Open Project นะครับมันจะมีข้ออย่างหนึ่งก็คือ เราบันทึกไว้ที่ไหนนะครับบันทึกไว้ที่ไหนจำที่บันทึกของเราด้วยเดี๋ยวเปิดงานมาหาไม่เจอ เกิดไม่ใช่เกิดที่จากโปรแกรมอันนี้เกิดจากผู้ใช้งานนะครับว่าอาจจะเสียบในแฟลชไดรฟ์แล้ว เครื่องไม่เห็นแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ อาจจะเสียบไว้ที่ไดรฟ์ D แล้วไปเปิดที่ไดรฟ์ E แล้วไปเปิดที่อื่นมันก็ไม่เจอนะครับเราต้องจำที่เก็บของไฟล์เราให้ได้นะครับ ต่อไปนะครับมาผ่านอีก1 2นะครับต่อไปนะครับเป็นการ convert นะครับ to flipbook นะครับก็คือแปลงไฟล์สำหรับการใช้งานละนะครับ ให้เราไปที่ convert นะครับ to flipping book นะครับ flipbook นะครับมันจะออกมาทั้งหมด4ตัวนะครับ4รูปแบบ รูปแบบแรกที่ใช้ไฟล์ YouTube ก็คือแนะนำให้เป็น HTML แนะนำที่สำหรับเว็บไซต์นะครับอย่างเช่น ผมจะทำเกี่ยวกับการปลูกผักแบบให้เห็นว่าเป็นแบบออนไลน์นะครับก็คือทำวิธีขั้นตอนแต่ละขั้นตอนในเว็บไซต์นะครับก็แนะนำให้เป็น .html นะครับ .zip .zip ที่ค่อนข้างจะถ้าใครที่เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเข้าใจว่า .zip มันเป็นการรวบรวมไฟล์ไว้ในกล่อง ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่าค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงคนที่ไม่มีทักษะนะครับก็แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น .exe นะครับ แล้วตัว .app เนี่ยผมไม่เคยลอง นะครับไม่เคยลองเพราะว่า ข้อมูลของแท็บเล็ตของประถมเนี่ยพื้นที่มันเต็มแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าจะไปลองที่ไหนนะครับจะลองในมือถือตัวเองก็ซัมซุงก็ ซื้อมา2 ปีอืด <laughs> ก็เลยไม่กล้าจะลองนะครับก็เลยตัวนี้ผมก็เลยปิดไว้ให้นะครับก็เดี๋ยวให้เรานะครับเป็น .exe ก่อนนะครับให้เอาเมาส์ไปคลิกที่ .exe ครับ นะครับเข้าไปที่ convert เมื่อกี้เสียงอาเซียนอยู่เลย <laughs> อ๋อคนละเครื่องครับตอนนี้นะครับต่อไปนะครับ output folder นะครับก็คือที่เก็บงานของเรานะครับ ให้ไปที่ browse นะครับ browse นะครับ browse ลงไปนะครับ ทุกคนเก็บงานไว้ที่ไดรฟ์ D โฟลเดอร์ ebook เนาะให้ไปเก็บไว้ที่นั่นนะครับก็คือไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ของผม ไม่เหมือนเนาะเดี๋ยวต้องนั่นเองไปที่คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เลือกไดรฟ์ D นะครับแล้วก็เลือกที่ชื่อว่าโฟลเดอร์ว่า ebook นะครับในเครื่องผมกับเครื่อง นั่นไม่เหมือนกันนะครับ เก็บเข้าไปนะครับแล้วก็ กดโอเคนะครับเมื่อเจอที่เก็บของงานเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ใน e-book นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ output folder นะครับมันจะเป็น ไดดี e-book ใช่ไหมครับไดดี e-book แล้วก็น่าจะเป็นแค่นี้เนาะนะครับ ไม่งั้นถ้ากลัวงานมันหายไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเรามากด Open ดูก่อนนะครับว่าใช่ที่ที่เราต้องการหรือเปล่า นะครับใช่หรือเปล่า ขึ้นไหมครับ กด Open ดูใช่ที่เราเก็บต้องการเก็บหรือเปล่าครับ อ๋อถ้าใช่นะครับต่อไปตัวที่สองนะครับ File name File name ที่เขาใช้ค่าของมัน index ก็คือสำหรับเว็บไซต์ นะครับเราก็ตั้งชื่อ ให้มันสื่อ กับงานของเรานะครับก็อาเซียนนะครับ ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับก็คือ เป็นชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับมันไม่รองรับภาษาไทยนะครับ มันไม่รองรับภาษาไทยมันก็เลยเป็นภาษาต่างดาวนะครับก็ไม่เป็นไรครับตัวนี้ ข้ามไปได้นะครับต่อไป Burn to CD ก็คงไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ CD คงไม่มีใครอยากใช้เหมือนสมัยเป็นแฟลชไดรฟ์กันนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ดังนั้นให้คลิกที่ Convert ครับ พอคลิกที่ Convert นะครับ มันอาจารย์ในสายเขา เดี๋ยวสงสัยได้ถอนแรงปิดไปวน test นะครับ ตอนนี้นะครับ convert นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาถามว่าต้องการเปิดไหมนะครับก็ตอบ yes ไปครับ อันนี้คือที่เราไปโชว์จริงๆมันจะไม่มีหน้ามันจะไม่มีหน้าต่างที่สำหรับการแก้ไขแล้วนะครับ ตอนที่เราทำมันจะมีหน้าต่างการแก้ไขอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ไม่แก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ มีหน้าที่โชว์อย่างเดียวลองเล่นดูครับ อันนี้เป็นการ convert แบบ .exe นะครับ ใครติดสงสัยตอน ใครติดสงสัยครับที่เกี่ยวกับการ convert ตรงนี้ครับ ไม่มีเนาะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนคงได้ไปแล้วนะครับต่อไป เราลอง convert เป็นแบบ .html ดูนะครับปิดตัวที่เราเล่นตรงนี้ไปก่อนนะครับ ไปที่หน้าโปรแกรมครับ Fit PDF Professional นะครับ แล้วเราไปที่ Convert to Flipping Book อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ให้เราเลือกเป็น .html ดูบางเครื่องอาจจะไม่รองรับ .exe หรืออาจจะติดไวรัสสแกนไวรัสอาจจะมองว่าเป็นไวรัสอยู่เพราะว่ามันเป็น .exe บางครั้ง ตอนนั้นนะครับเราลองเล่นแบบเป็น .html ดูนะครับก็ ติ๊กแค่แก้แค่ตรงเป็น .html นะครับที่เหลือก็ เก็บไว้ที่เดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแค่เลือกเป็น type เป็น .html แค่นั้นนะครับลองกดโอเคดูนะครับกด convert ดูเลยนะครับ Convert type เป็น HTML ครับได้ไหม ครับ ลองดูเนาะได้เกาได้ มันคนละ type กันอยู่ละ
มีท่านไหนยังไม่ได้ใบปลิวที่เป็นตารางอบรมมีไหมคะเดี๋ยวเอามาแจกให้ใหม่ เดี๋ยวเอามาแจกให้นะคะตรงนี้นะคะ เดือนสิงหาจะเป็นหลักสูตร การสร้างสื่อการสอนมัลติมีเดียค่ะ จะเป็นทำด้วยโปรแกรม Captivate นะคะเผื่อว่าคุณครูใช้โปรแกรมนี้ไปแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ interactive นักเรียนยังคลิกยังทำแบบทดสอบไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าโปรแกรม Captivate นะคะ แล้วก็การสร้างแอนิเมชันแต่ว่าแอนิเมชันนี้เราจะจัดให้กับน้องๆในโรงเรียนต่างๆนะคะ ระดับมัธยมเนาะ แล้วก็เดือนกันยายนจะเป็นเรื่องของ Excel ขั้นสูงกับการใช้งาน PowerPoint ขั้นสูงนะคะ ถ้าสนใจหลักสูตรไหนลงทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ
ตัวเองครับ
ค่ะ
สื่อสิ่งพิมพ์นี้ใช้อะไรครับอิลัส
มี 3 โปรแกรมค่ะ มี Photoshop Illustrator แล้วก็ InDesign ค่ะ โจลงไหมคะ
นะครับนะครับเดี๋ยวจะให้ทำงานเองนะครับก็คือไปที่โฟลเดอร์ไปที่สตาร์ทนะครับ เครื่องสองไม่ต้องทำนะครับเพราะว่ามีในเครื่องสองครับ <laughs> เดี๋ยวแบ่งกันก่อนนะครับทีละฝั่งก็ได้เดี๋ยวไปแย่งกันเข้านะครับ ระบบสุริยะจักรวาลนะครับ ก็โฟลเดอร์ไปทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ นะครับข้อมูลในโฟลเดอร์ระบบสุริยะนะครับเป็นไฟล์ Word นะครับเอาเฉพาะย่อหน้าเดียวก็พอนะครับไม่ต้องก๊อปมาทั้งหมดนะครับ เอาแค่ส่วนสำคัญมันหรือ เอาให้พองามครับเอาให้พอดีอย่าไม่ใช่มีบรรทัดเดียวอย่างนี้มันก็ไม่สวยเนาะเอาประมาณสัก 4-5 บรรทัดครับ ครับก็เมื่อกี้นะครับบอกว่าอยากทำเรื่องอะไรก็ได้นะครับแต่มีข้อบอกว่าให้อย่างน้อย10หน้านะครับอย่างน้อย10หน้านะครับไม่รวมหน้าปกนะครับ ไม่รวมหน้าปกกับหน้า ปกหน้าปกหลังนะครับ10หน้านะครับเรื่องอะไรก็ได้ครับในอินเทอร์เน็ต หรือจะทำระบบสุริยะก็ได้ ถ้าใครได้ระบบสุริยะแล้วก็ระบบสุริยะก็ได้ ใครทำเรื่องอะไรก็ได้นะครับไม่ได้ fix ละตอนนี้เพราะว่ามันมีปัญหาในการ ก๊อปงานนะครับ ครับเดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆเลยนะครับ มันจะมีคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ละเอียดมากนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปที่ Help นะครับ แล้วก็ที่ Help อีกทีหนึ่งนะครับ จะมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษทุกหน้าเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ แต่เราดูแต่รูปแล้วทำตามก็ยังได้นะครับ คู่มือตัวนี้นะครับ
มีท่านไหน เรียบร้อยแล้วบ้างอยากจะกลับแล้วมีไหมคะ เห็นอาจารย์บอกว่าข้างหลังอยากกลับแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
หมายถึง อ๋อก็มานี่ action option แล้วก็ go to page
ก็หวังว่าในหลักสูตรนี้นะคะ ก็
หน้าสารบัญอยู่แล้วไม่ต้องไปก็ได้
น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูนะคะรวมทั้ง
มันก็วิ่งมาหน้านี้
ท่านที่มาจากหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ ก็หวังว่าโอกาสหน้าเราคงจะได้พบกันอีกนะคะ วันนี้ไม่เห็นเบรกเพราะกะจะ
ไปที่ ID ครับ
เบรกทีเดียว
convert ไฟล์
ก็เดี๋ยวถ้าไหนเรียบร้อยแล้วก็เราก็แยกย้ายได้เนาะเผื่ออย่างฝนตกเนาะ แต่ว่าถ้ายังไม่เรียบร้อยอยากจะนั่งทำต่อก็ได้นะคะ ศูนย์เราปิด3 ทุ่มนะคะ ทุกๆวันนะคะ ถ้าไม่รู้จะไปไหนมาที่นี่ก็ได้นะคะ เราไม่มีห้างเนาะ
ก็แสดงว่า
มาตากแอร์ที่นี่ได้นะคะ
install ใหม่ก็ได้ install ใหม่แล้วก็ใช้มาที่ ผมดูว่ามันมีติดอยู่
ต้องช่วยเด็กทำทาง
ไม่อันนี้คือบวกเข้ามาเข้าคอมใหม่
มีใครมีคำถาม มีใครมีคำถามก่อนเลิกมีไหมคะ
ไม่คือเข้าใหม่เข้าไปที่ send บนก็ออกมาใหม่ครับ
มีท่านไหนมีคำถามก่อนเลิกมีไหมคะ
สังเกตไหมว่ามันมีอยู่หนึ่งบน ครับมันก็ไม่ติดเลย
ก็ ถ้ายังไงจะกลับแล้วก็รบกวน ปิดเครื่อง shutdown ปิด UPS ให้ด้วยนะคะ
ที่ตัวนี้ใช่ไหมเอาเทค
แต่ถ้ายังไม่กลับอยู่ต่อได้นะคะ ถึง3 ทุ่มค่ะ
ครับเราไปที่ edit
อยู่นี้รวบรัดดีจริง ปกติสามีมาตลอด
ตำแหน่งครับ ที่เป็นจุดนะครับ ครับเลือกดูครับ